มาแล้วเว้ย มันยี่สกเว้ยผม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทีนี้ผมพาทุกคนกลับมาแก้แค้นนะครับผม EP นี้จะเป็น EP ที่ผมจะมาตามล่าปลาทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงหลังเลิกงานนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันว่าทริปนี้ผมจะสามารถแก้แค้นจากคลิปที่แล้วได้สำเร็จหรือเปล่าจะเจอปลาวันที่เท่าไหร่กินก็จะออกเป็นผสมแล้วเนาะ หอมๆเปรี้ยวๆนะฮะมาลุยกันครับตะขอเดียวนะ ไม่ดังก็ดับครับ ปลาเพิ่งเริ่มกิน ครับผมสำหรับวันแรกก็3แต้มนะครับผมแล้วก็ได้ปลาแปลงมา1ตัวนะโอเคเจอกันวันที่2ครับ ฮะ
ครับ
ผมบอมอาหารปลาไว้
บอมแล้วโอ้ผมไม่รู้จักตัวทีเลยครับนะบอมไปไหนไม่รู้ผม
ไม่พี่ลงน้ำใช่ไหมเนี่ย
ไม่ผมไปดึงเอาผักเกษตรมาเปียกแค่นี้ครับ
อ๋อก็สวัสดีวันที่2ครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะก็
ดึงเอาผัก
<laughs> วันนี้ไม่ได้ตกนะครับวันนี้อุตส่าห์ตัดผมมาใหม่นะยังหล่อเลย โอเคครับผมเจอกันวันที่3โอเคครับผมทุกคนก็เจอกันวันนี้เป็นวันที่3นะครับ มาแล้วเว้ย วันยี่สกเว้ย เอ้ย เอ้ย ย่า ว้าวย่า โอ้ยย่า โอ้ โอ้ มันจันนี่ว่ะ โอ้ย ยาปะโค โอ้โห ไอ้เกตตัวนั้นเลยแต่นี่ อันนี้เกตยังเล็กนะไก่หน้ากันเบ็ดติ๊ก วายเป็นตะเพียนเว้ยทุกคน สวัสดีครับผมทุกคนก็เจอกันเป็นวันที่4ของทริปนี้นะครับ เฮ้ยตะเพียน วันฟักเลยอ่ะ ชิบหาย เฮีย เวนเอ้ยเขาต่อ ไอ้ปลาอยู่ไหมวะ เจอกันวันที่5รับปากทุกคนละยังไงก็ต้องเอามาให้ทุกคนดูให้ได้ไม่ว่ามันจะใช้เวลาอีกสักกี่วันนะ เจอกันครับผม สวัสดีวันที่5นะครับผม มาแล้วเว้ย อย่า นี่สกเว้ย Yeah! Woo! Yes! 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 Woohoo! Woo! Woohoo! Woohoo! Yeah! Yeah! ไอ้เหี้ยผมโคตรดีใจเลย มีเงินผมก็ซื้อช็อตนี้ไม่ได้นะทุกคน แบบ นี่เป็นวันที่5นะครับที่ผมแบบมาตามหามันนะ ผม คือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ มีเงินก็ซื้อมันไม่ได้จริงๆครับทุกคนต้องใช้ความตั้งใจมากๆที่แบบผมจะได้มันมานะครับสำหรับตัวนี้นะ แบบมันบอกไม่ถูกจริงๆนะฮะทุกคน ขอบคุณนะครับขอบคุณใครก็ตามนะที่แบบ อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันที่5นี้นะครับผม มันสุดยอดมากนะฮะ เป็นปลายี่สกนี่เองนะครับ แต่ผมคิดว่าปลาที่หลุดในวันที่3นะไม่ใช่ยี่สกนะครับตัวมันจะยาวกว่านี้เยอะมากนะผมทำได้แล้วทุกคน เย้